ครับ คน ผม จะมาสร้าง เดี๋ยวผมจะมาสร้างอะไรบางอย่างในเกม Minecraft ครับ เป็น ไม่ใช่บ้านโมเดิร์นนะ แต่ไม่ใช่เกม Minecraft เดี๋ยวเป็นเกมอะไรวะ เนี่ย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  Craftman นะครับผม เข้าไปที่ตัวเกม Craftman นะครับผม เดี๋ยวมีคนบอกว่าเพ่เพ่พี่เอา skin Herobrine มาจากไหน ผมสร้างเองครับ ผมสร้าง skin เองครับ ใส่ตาสีขาวแค่นี้ก็จบแล้วครับ ใส่แค่ตาสีขาวแค่นี้ก็จบแล้ว นี่ครับไปที่ skin ครับ นี้ ยังไม่ใช่ skin Herobrine ใช่ไหม กดไปที่ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่เด็กกดไปที่ตรงนี้ Classic New Skin ใช่ไหมวะ น่าใช่แหละ ตัวเกมมันจะเป็นแนวตั้งปุ๊บ ผมอยู่แล้ว ผมมี skin อะไรอยู่แล้ว มันก็ เด้งขึ้นมาเลยนะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องไปสนครับ คือผมมีทั้งไอ้นี่กับ Herobrine ผมจะใช้เป็น Herobrine นะครับ ใช้เป็น Herobrine ปึ๊บตัวเกมมันจะเข้าในตัวเกม ก็ต้องรอ
รู้หรือเปล่าใน Free Fire อ่ะ ทุกคนสามารถมีชุดปังๆ
โฆษณา
แล้วก็มีอาวุธเจ๋งๆ ได้ง่ายๆเลย ทุกอย่างก็แค่ใช้เพชรซื้อ อยากได้เพชรฟรีใช่ไหมล่ะ จะบอกให้ว่าต้องทำยังไง แค่ดาวน์โหลดแอป Star Maker
มันมีอินเทอร์เน็ตปิดเน็ตก่อน
ยังไง แค่ดาวน์โหลดแอป Star Maker คลิกตรงหน้าอีเวนต์แล้วก็ทำภารกิจรายวันในแอป Star Maker เพื่อสะสมเพชร ภารกิจก็ไม่ยาก อย่างอันเนี้ยก็แค่กดแชร์ กดแชร์ไปเลยลง Facebook ไป ทำภารกิจไปเรื่อยๆ ครบ ยี่สิบ
อย่าครับ อย่าไปดูครับ นี้อย่าไปดูครับ อย่าไปดู อย่าไปดูครับ
ครบ ยี่สิบ วันก็จะได้เพชรอย่างต่ำหนึ่ง
ก็ทำ skin เสร็จแล้วแล้ว โฆษณาไม่ ผมจะมี world อยู่นะครับ หลาย world เลย ผมจะเข้ามาที่โมเจ็ดสองศูนย์ใช่ไหม เป็น map ผีนะครับ เป็น map ผีที่ผมสร้างไว้ เป็น map ใหญ่ๆเลยนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ตัวเกม Minecraft หลักนะครับ อันนี้คือตัวเกม Minecraft Craftman นะครับ ไม่ใช่หลักนะครับ ย้ำไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตัวเกมตัวหลัก เป็น ตัวเกม Craftman ครับ Minecraft ช้าง ก็ทำไมที่ผมเอาพรมมาไว้ตรงนี้ เพราะ นี่ครับ คือเกม Minecraft อันนี้เนี่ย แมปที่ผมสร้างเนี่ย มันไม่เสร็จ ทำไมมันไม่เสร็จ มันน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าทำไมเหรอ ผม ขี้เกียจ ก็ตามบทสัญชาติสา เดี๋ยวผมขอสร้างโลกให้มันเสร็จก่อน โลกมันยังไม่เสร็จไม่เป็นไร แต่ก็จะพาทัวร์ก่อนนะครับผม ตรงนี้คือถ้าดูดีๆมันเป็นบัวนะครับ บัวตายครับ มันมีข้อจำกัดอะ มันเป็นสี่เหลี่ยม คุณเข้าใจไหม อันนี้ก็กี่ล้านก๊อปปี้แล้วก็ไม่รู้ เกม Minecraft เนี่ย คือเกมนี้นะครับผม คือมันจะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นที่เก็บข้าวนะครับผม ที่เก็บข้าว ใครมีนาแบบนี้บ้าง คอมเมนต์ด้วยนะครับผม แต่ไม่มีใครหรอกประตูติดกับบันไดเลย เย้เดียว และก็ตรงต้นไม้ตรงนี้ ผมพยายามให้มันเหมือนของจริงมากที่สุดแล้ว ตรงนี้ด้วย ก็ไม่มีอะไร ก็เปล่าๆไปเปื่อยๆมีแค่ตู้หนังสือตู้เดียว สกินผมเป็นอะไร สตีฟเปล่าๆเหรอ ไม่ใช่ มี achievement ด้วย ผมคือ ผมคือ ฮีโร่บายนะครับ ตรงนี้ก็ เนี่ย ตอนแรกตั้งใจว่าจะเล่นเป็นแมป Siren Head นะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรียกแมปโมนี้ไปเลย ตรงนี้ก็เป็นแมป Siren Head แหละ ก็เรียกแมปโมก่อน ก่อนที่จะมาเรียก Siren Head ไงนี่ไม่ใช่กดปุ๊บแบบมันเปิดเลยอะ มันต้องมีกระแสไฟฟ้า นี่ครับ มันจะมีประตูอยู่ ให้เราเข้าไปดูนะครับ ว่าวงจรมันเป็นยังไง นี่ครับ วงจรมันเป็นแบบนี้ ผมให้ทุกอย่างมันช้านะครับผม ช้าปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปข้างบน มันจะตามติดชีวิตนะครับ คือคลิปนี้ไม่ยาวเท่าไหร่หรือว่ายาว ห้านาที ห้านาทีแล้ว ผ่านไปห้านาทีก็ยังอัด ตรงนี้ก็เป็นภูเขาเล็กๆนะครับ ข้างบนมีสุสานตรงนี้ นี่ครับ มีที่ตรงนี้ โอ้ย กระตุก มีที่ตรงนี้เอาไว้ให้ดินมันไม่ถล่มลงมา ใช่ บ้านตรงนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเหมือนเดิม ดูไปดูมาสะพานตรงนี้ขาดขาดเหมือนแกนนี่เลย ตรงนี้เป็นทางขาดไม่มีอะไร ก็คลิปนี้ก็จบไปเลยไหม อย่าเพิ่งครับ ผมจะพาไปทัวร์อะไรน้อยนิดนึงในเกม Minecraft อันนี้นะครับ ครับแมนนี้เนี่ย บอกเลยว่าม็อบเยอะมากๆ ไม่ได้ลงม็อดนะครับ มันเป็นตัวปกติเลย แค่มันมีอะไรที่เยอะนะครับ เดี๋ยวไปทำอันนี้กัน ผมจะทำวงจรสลับไฟ ทำง่ายไหม ทำง่ายมาก โอ้โห ทำง่าย แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบนี้ ไม่ใช่ดิ แบบนี้ โอ้ย ชึบ ใช่ไหมวะ ทำแบบนี้ เอาไฟมาแบบนี้ มันไม่สลับแล้วมันผิดวิธี มันผิดวิธี ทำให้มันสลับก่อนแน่ วงจร อาจจะไม่ใช่วงจรรัว แต่ก็ยิงรัวได้ ใช่ไหมล่ะ ยิงรัวได้ก็ถือว่าดีไหม ดี ดีมากๆด้วย เราจะทำแบบนี้ และเราจะวาง iron golem ถ้าถามว่า iron golem คืออะไร และสร้างยังไง มานี่ครับ มันไม่มีไข่ของ iron golem เราต้องสร้างมันแบบนี้ครับ เป็นรูป T-pose แบบนี้ แล้วก็ใส่หัวฟักทอง มันคือหุ่นเหล็ก จะเต้นอะไร หยุดเต้น เย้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 แตกตายตายแกตายเขาก็จะไม่ตายนะครับ ในในวิชั่นในวิชั่นในวิชั่น เออ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ยาวกี่นาที ยาวไปหน่อยก็เบลอ บาย